สวัสดีครับ ลองดูโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าให้ใช้เครื่องหมายนะครับ น้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ ใส่เข้าไปนะครับในช่อง bracket นะครับ เพื่อที่จะทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริงนะครับ ก็คือเรามีเลขอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ 45.675 นะครับ กับ 45.645 นะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากจะเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับ ว่าเลขตัวไหนมันมากกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆนะครับ เราก็ลองเอาเลขทั้ง 2 ตัวนะครับ มาเขียนนะครับ เทียบกันนะครับ ตัวแรกผมก็เขียนเป็น 45.675 นะครับ เสร็จแล้วเอาตัวที่ 2 ก็คือ 45.645 นะครับ เวลาเราเปรียบเทียบนะครับ พยายามใส่ตำแหน่งให้ตรงกันนะครับ หลักหน่วยก็ตรงกับหลักหน่วยนะครับ จุดทศนิยมก็ตรงกับจุดทศนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เราเห็นเราก็จะเห็นว่านะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือตำแหน่งทศนิยมตัวที่ 2 ใช่ไหมครับ ตัวข้างบนเป็นเลข 7 ตัวข้างล่างเป็นเลข 4 นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับ ตัวข้างบนย่อมมีค่ามากกว่านะครับ ตัวข้างล่าง เพราะนั้นเครื่องหมายมากกว่าควรจะเป็นเครื่องหมายที่ถูกนะครับ ที่ทำให้ ประโยคข้างต้นเป็นจริงนะครับ อันนี้ผมเขียนใหม่อีกทีนึงนะครับ ก็คือจะต้องบอกว่า 45.675 นะครับ มีค่ามากกว่านะครับ 45.645 นั่นเองนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ นี่คือวิธีการเปรียบเทียบทศนิยมครับ